สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกเช่นเคย วันนี้ปุ้ยก็อยู่ที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ปุ้ยมีโอกาสจัดส่งรถ อิเซกิ มือสองอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าปุ้ยจะจัดส่งที่ไหนนะคะ วันนี้ที่จะจัดส่งก็คือเป็นรถ มือสองของอิเซกิรุ่น NT 540 หรือขนาด 40 แรงม้าของเรานั่นเอง วันนี้ลูกค้าได้สั่งซื้ออุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นรถคันไหนแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะไป
เป็นคันนี้เลยค่ะ รถสวยเดิมเพิ่มเติมลูกค้าสั่งติดกัดหน้าสวยๆนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมพร้อมใช้งานกับรถ NT 540 คันนี้มาพร้อมกับโรตารี่ RT 172 นะคะ สภาพสวยกับผานพวนนะคะ6ใบ22 ไปกันค่ะ ออกเดินทางจัดส่งรถให้กับลูกค้านะคะ พี่เวทพี่ออนะคะสำหรับ NT 540 หรือ 40 แรงม้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมการส่งมอบให้กับลูกค้ากันค่ะ ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะ ที่นี่บ้านโนนสแบง ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ถึงบ้านพี่เวทพี่ออแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยเอาอุปกรณ์ต่างๆโรตารี่ผานนะคะ ลงที่บ้านพี่เวทนะคะ คันนี้นะคะพี่เวทสั่งซื้อออนไลน์กับปุ้ยนะคะ ดูรถโดยการวิดีโอคอลกันนะคะ และก็ถึงวันนี้นะคะ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก็เอารถมาถึงบ้านพี่เวทพี่ออกันนะคะ ได้รับสินค้าได้รับรถตรงปกแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ
NT 540เป็นรุ่นที่ 500ครับรถแรงครับ พร้อมโรตารี่ เดี๋ยวไปชมการส่งมอบ
ได้ก็คือก็ถามเอาง่ายๆอย่างเราเอาไปใช้ ยกแก้ว ตู้เอาไป ไม่ว่าจะเป็น เอาไปทำอะไรครับ ถูกต้องครับ โทรศัพท์เน่ามี ไม่เหลือครับเด็ก16 17 18เอาไปทำอะไรครับมันไม่ได้เอามาให้พ่อแม่
ถามว่าอย่างเราปลูกข้าวขายให้ดี
อะไรเอ่ย
เราก็ได้ส่วนแค่ส่วนแต่สิ่งที่ค่านั้นมัน ค่า ไม่
อะไรครับ ไป
ไม่อยาก
ที่ครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูการส่งมอบนะคะแนะนำวิธีการใช้งานให้กับพี่เวทกันไปกันค่ะ
เอาเงินมาให้พ่อ
นี่ว่าเนี่ยแถม แยก
ลำบากผมละ
ตัดกึม
หน้าไมค์เป็นหน้าไมค์แบบดิจิตอลนะครับตอนนี้ 1,678 ชั่วโมงพี่จะต้องจำชั่วโมงหรือถ่ายรูปไว้เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันทุก200ชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันไฮดรอลิกหรือน้ำมันเกียร์อันเดียวกันนะครับทุก400ชั่วโมงนะครับแล้วก็น้ำมันคานหน้านะครับ600ชั่วโมงแต่ถ้าพี่ไม่อยากลืม จำง่ายๆพี่ก็400เปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮน้ำมันคานหน้านะครับ200ชั่วโมงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็จะมีอยู่6ลิตรนะครับ น้ำมันไฮจะมีอยู่36ลิตรนะครับน้ำมันคานหน้าก็จะมีอยู่ประมาณ6ลิตรนะครับ อันนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับแล้วความร้อนมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นแต่นะครับที่วิ่งกลับบ้านนะครับที่วิ่งบนพื้นถนนเนี่ยที่ดึงขึ้นแต่เวลาพี่ทำงานปุ๊บพี่กดลงมันจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ครับ
เดี๋ยววิ่งหลังถนน ที่ดึงขึ้น ครับ
กันฟรีครับ
กันฟรีอยู่ตรงนี้
ครับ
จมไม่จมอย่างนี้ครับนะครับเดี๋ยวนั่นตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็น control คันหน้า
ผ่านหน้าใช่ไหม
ครับอันนี้คันหลัง นะครับ ใช่ครับ อันนี้คือยกขึ้น อันนี้คือวางลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้แล้วตรงนี้ วาล์วน้ำมันไฮดรอลิก นะครับ มันจะอยู่ในนี้นะครับเป็นวาล์ว
ถ้าเป็นพวกค่าเราใช้ไปอนาคตนะครับ ถ้าน้ำมันย้อยหรืออะไรก็พี่ก็โทรหาปุ้ย ถ้าน้ำมันหยดลงดินนะครับ มันก็จะเป็น ซิล
ซิน
แต่ถ้าน้ำมันมันหยดถูกกระทะด้วยไหลลงไปมันจะเป็นซีลล้อหน้า เพราะว่าสองตัวเนี้ยมันจะอยู่ลูกค้าชอบพูดผิดค่าทะเบียน ค่าตัวรถค่าโรตารี่ค่าผ่านมันจะรวมกันหมดเลย
สุดท้ายนี้ปุ้ยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่เวทพี่ออ และก็คุณพ่อคุณแม่ ที่ไว้ใจสั่งซื้อรถไถออนไลน์กับปุ้ยนะคะ และก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัย กิจการงานรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ฝากอะไรถึงน้องปุ้ยไหมครับ
ต้มไก่ไหมปุ้ย
<laughs> พูดเลยพี่พูดเลยครับ
ปุ้ยเดี๋ยวบอกว่าจะมากินต้มไก่กับพี่ไงไม่เห็นมาเลย ต้มไก่บ้านเนี่ย
<laughs>
ไม่มีอะไรของฝากเลย มีแต่รอยยิ้มนี่แหละ
ไม่เป็นไรครับพี่
รอยยิ้มนะครับ
ให้โอกาสพวกผมก็ดีใจแย่แล้ว
รถไม่ป่ะ
มือสองพอมือสอง
สวยไหมครับ
ดาวเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่
สวยไหม